การมาขอทานที่ประเทศไทยนะครับ หาตังค์วันวันหนึ่งได้ 4-5,000 บาท โอ้โห พี่น้อง นี่แหละครับ คนไทยใจดี คนไทยมีความเมตตา คนไทยที่แบบว่าใจบุญมากๆ นะครับนะ เอาความเป็นจริงเลย คนไทยนี่เมตตาคนสูงมากครับผม กราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนทุกท่านครับผม เข้าสู่เต้ยพล Channel ครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องขอทานเนาะพี่น้องเนาะ ได้เห็นคลิปในข่าวนะพี่น้องนะ ที่เพิ่นแชร์มาในโลกออนไลน์นะพี่น้อง บ่าวเต้ยพลก็อยากมาเว้าในมุมมองของเจ้าของนะครับ ก็คือมีขอทานเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนบ้านกัมพูชาหรือว่าเขมรเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือแบบตำรวจไปจับโตมาได้นะพี่น้อง ก็คือตามโตมาโดนเนาะพี่น้องนะ ก็คือแบบว่าจับมาได้แล้วนะครับ สอบสวนนะครับ ถามว่าวันหนึ่งได้เท่าไหร่ ได้ไม่ต่ำกว่า 5,000 โอ้โห ไม่น่าเลยพี่น้อง เป็นหยังขอทานเขมรอยู่ประเทศไทยคือหลายแท้เนาะ เพราะว่ารายได้ดีอย่างนี้นี่เองนะครับนะ ที่บ่าวเต้ยพลพูดหรือว่ามาทำคลิปไม่ใช่แบบชักจูงหรือว่าชักชวนนะครับ แบบว่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์บอกกล่าวนะพี่น้อง ใช้คำว่าบอกกล่าวดีกว่า ใช้สอนไม่ถูก เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนดีจะไปสอนคนอื่นนะ บอกกล่าวหรือว่าเตือนสติเนาะพี่น้อง คนใดที่แบบว่าเห็นตามสะพานลอยบ้าง อิหยังบ้างจั่งซี้นะพี่น้องนะ สิอุ้มเด็กมาบ้าง คนแก่บ้าง คือแรงงานกัมพูชากลุ่มนี้กำลังแบบเข้ามานะพี่น้องเนาะ ทีแรกอาจจะเป็นแรงงานบ่ เป็นแรงงาน พอเข้ามารู้จักเส้นทาง ทางหนีทีไล่ แล้วอาจจะไปเป็นขอทานบ่นะพี่น้อง บ่าวเต้ยพลก็บ่แน่ใจนะครับ บ่ได้ว่าให้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่บ่าวเต้ยพลได้เห็นในคลิปในข่าวก็คือจากที่เจ้าของเห็นนำเองเนี่ยเนาะพี่น้อง ก็คือกัมพูชาจะมาขอทานอยู่ประเทศไทยหลายขนาดเนาะพี่น้องนะ บ่ว่าจุดใดแจใดก็มีตลอดเนาะพี่น้อง พอโดนจับเนาะพี่น้อง จั่งซี้ พอเพิ่นแถลงข่าว บ่าวเต้ยพลประเมินผิดได้ว่าวันหนึ่ง 400-500 บาท วันหนึ่งบ่ต่ำ 5,000 โอ้โห พี่น้อง บอกได้เลยว่า คิดเข้าไปเนาะพี่น้อง 1 เดือนได้เท่าไหร่นะครับนะ เดือนหนึ่ง 30 วัน โอ้โห ปีหนึ่ง 12 เดือน เดี๋ยวนะ บ่าวเต้ยพลจะลองบวกดูนะครับ วันละ 5,000 10 วันก็ 50,000 เนาะ โอ้ เดือนหนึ่งคร่าวๆ 150,000 นะครับ ป๊าด พี่น้อง โพดโพเนาะ นี่แหละครับ ความใจดีของคนไทยเนาะ ความเมตตาสูงนะ คนไทยนี่ถือว่าเป็นคนที่ใจแบบโอบอ้อมอารีมากๆ นะ ถึงมีช่องโหว่ให้กับคนจำพวกนี้เข้ามาทำความผิด แล้วก็มาเรี่ยราย เอาเรียกร้องความเห็นใจ ทำตัวให้น่าสงสารเพื่อได้เงินเนาะพี่น้องเนาะ บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง อาชีพนี้ รายได้เดือนหนึ่ง 4-5,000 บ่แม่น มื้อละ 5,000 บาท ป๊าด พี่น้อง แต่ว่าเต้ยพลอยากเว้าในมื้อนี้นะ ก็คือแบบว่า จากที่สังเกตไปมาหลายหม้องเนาะพี่น้อง ก็คือคนขอตังขอทานนี่ เรี่ยไรเงินพี่น้อง คนไทยบ่มีนะ บ่าวเต้ยพล ถ้าเห็นก็สิน้อยมากๆนะ น้อยมากนะครับ แต่ว่าคนเขมรนี่จะเยอะมากๆ เอาความเป็นจริงนะครับนะ ที่ว่าผมได้เห็น ที่ผมบางเทื่อผมก็ไปข้างนอกเนาะ ไปธุระไปหยังบ้างก็ได้เจอบ่อยเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่า โอ้ คนกลุ่มนี้เข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้ประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเข้ามาแล้วก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ มาขอทานบ้าง มาเป็นมิจฉาชีพขโมยของบ้างเนาะ เพราะว่าคนกลุ่มนี้แบบว่าเข้ามาแบบเถื่อนๆนะพี่น้อง บ่มีบัตร บ่มีเบอร์ บ่มีหยัง แต่ว่าเข้ามาได้จั่งใดเนาะพี่น้อง ก็เป็นตาแปลกนะ เพราะว่ามาหลายนะ มาเป็นกระบวนการเนาะพี่น้องเนาะ อันที่หนึ่งเลยพี่น้อง บ่าวเต้ยพลอยากยกตัวอย่างก็คือแบบว่า ถ้าเข้ามาแล้วมานั่งขอทานจั่งซี้ แบบสถานที่ต่างๆ แบบที่คนเที่ยวเยอะๆ สถานที่สำคัญแบบสวยๆงามๆนี่ ถ้าคนเหล่านี้ไปนั่งขอเนาะ มันจะทำให้วิวตรงนั้นแบบไม่น่าดูนะพี่น้อง เอาความเป็นจริงนะ แบบว่าเราย่างผ่านจั่งซี้ เราแนมเห็นแล้วก็แบบว่ามันจักสิเว้าจั่งใด ภาพนี้หั้นนะ มันบ่น่าสิทำลายภาพที่สวยงามจุดๆนั้นเลย แบบจุดท่องเที่ยวสำคัญจั่งซี้นะพี่น้องนะ แบบว่าต่างชาติมาเห็นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่ออาจจะถ่ายรูปถ่ายหยังไว้ลงสตอรี่ ก็เฮ็ดให้แบบประเทศไทยเสื่อมเสียจั่งซี้นะ นะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปเบิ่งคลิปนำกันครับผม นะครับ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 5,000 โอ้โห นี่คือเรื่องจริงใช่ไหม บ่าวเต้ยพลดูข่าวแล้วตกใจเลยครับ ไปดูคลิปด้วยกันครับผม
อยู่รังสิตครับ รังสิต เอาลุกก่อน คุยกันหน่อยข้างนอกหน่อยเร็ว มานี่ คนที่ไหน เอาดูบัตรหน่อย พาสปอร์ต แล้วไม่มีส่งกลับบ้านเลย เราอยู่ไทยนานหรือยังเนี่ย อยู่ประมาณ 3-4 เดือน 3-4 เดือน แล้วมายังไง
3-4 เดือนพูดไทยชัดขนาดนี้เลยเหรอ
นี่เจ้าหน้าที่สงสัยมา 3-4 เดือนแหมพูดไทยชัดมากเลยนะคะ นี่ตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะคุณผู้ชมไปจับชายชาวกัมพูชาที่มานั่งขอทานตามตลาดนะคะ มีชาวบ้านร้องเรียนไปทางคุณกันจอมพลัง เลยประสานเจ้าหน้าที่มาจับได้ในที่สุดนะคะ ในเพจเนี่ยบอกว่าตามหามาเกือบปี ชายหน้าเหลวคล้ายถูกน้ำกรดนั่งขอทาน ชาวบ้านบอกว่าคนให้เงินเยอะได้เงินวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทคิดดูถ้ามาทำทุกวันน่ะ
ครับ
เดือนละ 150,000 นะ
นี่แหละครับทุกคนนะครับ ได้เจอคลิปได้เห็นคลิปกันแล้วนะครับนะ คิดเห็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยากมาเว้าแสดงความคิดความเห็น แล้วก็อยากมาว่าประสบการณ์ที่เจ้าของได้ไปหั้นไปนี่นะครับนะ ก็แบบว่าเห็นบ่อยมากๆนะครับ ขอทานเขมรนะครับ บ่ว่าจะเป็นหน้า BTS เนาะพี่น้อง ทางขึ้น BTS Skywalk จั่งซี้ก็จะมีหลายนะ สะพานลอย ใต้สะพานลอยนะครับ นะ แต่ว่าบ่าวเต้ยพลบ่อยากเว้าว่าอยู่จุดใดจุดใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเห็นบ่อยมากนะครับ เยอะจริงๆครับ อันนี้ยอมรับครับผม คือแบบว่าอยากออกมาบอกกล่าวนะครับ แบบว่าเตือนสติบางคนที่แบบว่าชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับ มันไม่ผิดครับ ไม่ผิดที่อยากช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ไม่ผิด บ่าวเต้ยพลพูด บ่าวเต้ยพลอาจจะผิดเนาะ ไม่ผิด แต่ว่าวันหนึ่ง 5,000 บาท คิดดูว่าเราทำงานวันละ 200-300 นะครับ 300-400 เราทำงานกี่ชั่วโมงกว่าจะได้ตังค์ เขามานั่งขอวันหนึ่งได้ 4-5,000 เดือนหนึ่งเขาได้ตั้ง 150,000 พี่น้องเอ้ยนะ คนกลุ่มนี้ คนเหล่านี้นะ มาสร้างความรำคาญ แล้วก็มาสร้างภาพพจน์ที่บ่ดีให้เมืองไทยเนาะ อาจจะแบบว่าเข้ามาโดยช่องทางธรรมชาติ หรือเข้ามาแบบใดก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ นะ แต่ว่าบ่น่าส่งเสริมเนาะพี่น้องเนาะ บ่น่าส่งเสริม แล้วก็บ่น่าแบบว่าจั่งใดนะพี่น้อง บ่าวเต้ยพลก็เว้าบ่ถูกนะ บ่น่าสิไปอันนี้เขาเจ้าหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าเขามาสร้างความวุ่นวาย แล้วก็เป็นภาพลักษณ์ของประเทศไทยนี่บ่ดีเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขามาแบบว่า ถ้าสมมุติเนาะพี่น้อง เว้าง่ายๆนะ เขามานั่งขอทานที่แบบสถานที่สำคัญจั่งซี้ นักท่องเที่ยวมาเห็นนะพี่น้องนะ เขาอาจจะถ่ายรูปแล้วไปเขียนลงแคปชั่นแบบว่ามาเที่ยวประเทศไทยแล้วเห็นแบบนี้แบบนี้ ทำให้ภาพพจน์ประเทศไทยเสียหายได้ ในมุมมองของบ่าวเต้ยพลเนาะพี่น้อง ก็อยากเอามาเว้ามาเตือนพี่น้องนะครับ FC ถ้าเห็นเนาะ ก็ท่านอาจจะให้ตังค์หรือบ่ให้ตังค์ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวเต้ยพลก็ห้ามบ่ได้ แต่อยากออกมาเว้าเป็นกระบอกเสียงน้อยๆ ฝากเตือนสติทุกคนนะครับ เพราะว่าไม่น้อยเลยนะครับ วันหนึ่ง 5,000 บาทนะครับ บ่าวเต้ยพลทำงานกี่ชั่วโมงวันหนึ่งได้แค่ 300-400 เองครับ แค่นี้เองนะครับ เราใช้เหงื่อใช้กายเราแลกหาเงินด้วยความสุจริต แต่ว่าถ้าให้คิดไปทำแบบเขาไหม บ่าวเต้ยพลไม่ทำครับ เพราะว่ามีมือมีขาเนาะพี่น้องเนาะ เรายังมีลมหายใจ เราก็ยังมีความหวังนะพี่น้องนะ เราบ่เฮ็ดจั่งซั้นดอกพี่น้องเนาะ ก็ฝากทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็คือเห็นจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับนะ คอมเมนต์ไว้พูดคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะพี่น้อง ถ้าบ่อยากพลาดทุกคลิปก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องนะ ถ้าอยากซัพพอร์ตบ่าวเต้ยพลเนาะพี่น้อง ก็บ่ต้องกดข้ามโฆษณา ส่ำนี้พี่น้องก็ถือว่าให้กำลังใจแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวเต้ยพลก็จะขอตัวอำลาพาจากทุกคนไปก่อนนะครับนะ พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับนะ จั่งพ้อกันนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวเต้ยพลขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับ สวัสดีครับ